ผมชื่อเจษฎากรบุญปกครับ เป็น Isuzu D-Max V-Cross สองพันยี่สิบสอง ครับ เป็นตัวแคปส่วนใหญ่ตอนนี้คือเน้นใช้งานคือขับไปทำงานเฉยๆ แต่ก็มีลุยบ้างเวลากลับบ้านกลับต่างจังหวัดอย่างนี้ครับ ก็คือขึ้นดอยลุยทางออฟโรดประมาณนั้น ก็จะมาเปลี่ยนตัวช่วงล่างเป็นสเต็ปยกสองขึ้นครับผม อยากให้รถดูสวยขึ้น แต่ว่าได้ประสิทธิภาพด้วย ก็เลยเลือกเป็นของ ที จี เอ็ม โปรโช้คซื้อ สาม แถม หนึ่ง จะเป็นตัว Roamer ตัวข้างหลังที่เห็นอยู่นี่ ราคาที่เคยถามไปตอนนั้นน่าจะประมาณ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย ก็ลดไปก็เยอะอยู่ครับ ได้รับส่วนลดของสปริงด้วย แล้วก็เป็นเพิ่มก้อนรองไปด้วยเพื่อให้ข้างหลังสูงขึ้น ปัจจุบันคือผมอ่ะเป็นช่วงล่างเดิม ช่วงล่างเดิมจากโรงงาน แต่ว่ามีไปเสริมคือกันชนหน้าเหล็กกันชนหลัง แล้วก็ roll bar สิ่งที่พบเจอก็คืออาการหน้าทิ่มแล้วก็มีการโหลดของช่วงล่างเกิดขึ้น เมื่อเวลาขับไปเนี่ยจากเดิมที่รู้สึกว่าเวลาเราลงลงหลุมหรือขึ้นเนินเนี่ยมันจะไม่กระแทก แต่ความเร็วสูงไม่มีปัญหา แต่คือจะเจอกระแทกซะส่วนใหญ่ ซึ่งเวลาขับทางไกลก็แล้วเวลาไปทางออฟโรดทางที่เป็นขรุขระอย่างนี้ก็คือเมาเลยครับ เมาหัวเลยฮะ เข้าโค้งถ้าเป็นโค้งที่แบบความเร็วไม่สูงนักไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นความเร็วสูงก็เหวี่ยง แต่ถ้าแบบว่าเราขึ้นดอยแล้วเราขับเร็วเนี่ยจะคูณสองเข้าไปเลยครับ แล้วยิ่งเจอทางขรุขระด้วยยิ่งเวียนหัวเข้าไปกันใหญ่ ก็มีเรื่องของแบรนด์ที่หนึ่งคือ warranty ที่จะเชื่อถือได้มากกว่า อย่างที่สองคือราคาที่มันสมเหตุสมผล อย่างที่สามคือของเล่นค่อนข้างเยอะไม่เหมือนเจ้าอื่นที่แบบว่าจะต้อง fix อย่างนั้นอย่างนี้เลย ซึ่งอย่างที่ผมพูดเนี่ยก็คือมีของปีกนกที่นี่มีทางเลือกให้เยอะกว่า แต่บางคนก็อาจจะมองมันเป็นปัญหา แต่สำหรับผมก็คืออันไหนที่ของเดิมมันใช้ได้ก็ใช้ไว้ก่อน ถ้ามันเป็นปัญหาจริงเราก็ค่อยเปลี่ยนจะดีกว่า โปรโมชั่นเนี่ยจะมีเป็นของเดือนนี้ก็คือเขาจะครบรอบหนึ่งปีก็จะมีทุกๆ หนึ่งหมื่น บาทจะจับรางวัลเป็นจับไข่ฮะว่าจะได้อะไรก็ไปเสี่ยงเอาว่าจะได้อะไรครับผมก็โปรเดือนนี้ค่อนข้างเยอะอยู่เพราะว่าเป็นเหมือนวันเกิดเขาซึ่งในส่วนของผมเนี่ยผมได้สามรางวัลเปลี่ยนไปเนี่ยประมาณ สามหมื่น กว่าๆแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนเปลี่ยนเป็นแสนก็ได้เป็นสิบรางวัลครับ ถือว่านิ่งขึ้นนะ ไม่เบรกนะร้อยหก ไม่อะมันโดดสะพานได้ก็ถือว่า มันไม่มันไม่เฉใช่มันมันไม่เฉแล้วมันคือเขาเรียกมันไม่ร่อนใช่เพราะมันไม่ร่อนเนาะมันไม่โคลงอ่ะแต่ความรู้สึกที่ได้รู้สึกว่าบริการนี่คือ เหมือนแบบ กันเองอ่ะเราไม่ได้แบบเออมีอะไรก็แนะนำกันอย่างดีไม่ได้คิดจะขายของอะไรอย่างเดียวอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ คือเราก็ไม่ได้เอาไปอะไรมากคือใช้งานแบบทั่วไปตัวนี้ผมว่าโอเคสุดละ ก็คือมันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป แล้วเรื่อง warranty อะไรด้วยก็ถูกใจ คืออันนี้ก็พูดกันตรงๆว่าไม่ได้อยากจะขายของอย่างเดียวคือมีอะไรก็แนะนำถ้าตรงนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปใช้ก็ไม่ต้องไปใช้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือตรงนี้คือประทับใจมาก ไม่เหมือนบางที่เขาจะขายอย่างเดียว